สวัสดีค่ะวันนี้จัดให้นะคะไททันฉมใหม่ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 GLX นะคะ คันนี้เป็นปี 21 นะลูกค้านะ เปิดราคาขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้น ใครไหวซื้อสดตัดสดเอาไปเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 50,000 ลูกค้าคันนี้ขาย ผ่อนอยู่ที่ 6,900 บาท เริ่มต้นปีดาวนะลูกค้าตัวรถนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย หน้ามนๆหล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ ตาไฟใสๆ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้าห้องเครื่องเดิมๆโรงงานเลยนะระบบเบรก ABS นะคะ แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้ขออภัยนะคะ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าให้ดูสดๆร้อนๆเลยค่ะล้อเดิมนะคะแม็กเดิมนะคันนี้กระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะมือจับโครเมียมนะด้านในไมล์50,000ลูกค้าระบบไฟฟ้านะคะ ฟังก์ชันวิทยุ เกียร์5 speed จากเบาะผ้านะคันนี้นะโหแอร์เสียงแอร์เสียง วิทยุนะ แล้วก็ด้านหลังค่ะลูกค้าแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นตาไฟท้ายใสๆแล้วก็มีการชนท้ายให้สำหรับใครนะคะกระบะงวดเบาๆสายใช้งานนะคะ ไมล์น้อยผ่อนถูกวันนี้จัดให้แล้วไททันคันนี้เบอร์โทรที่ไมล์ปักหมุดด้านล่างค่ะมาโทรมาได้เลยค่ะ